สวัสดีคนวันศุกร์ค่ะ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบนะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์จ้า ในเดือนนี้สามสิ้นปีแล้วนะ จะสิ้นปีแล้วนะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมอีกสองเดือนสิ้นปี เดือนนี้สัปดาห์สุดท้ายขอให้ระวัง หนึ่ง ทำอะไรใจเย็นๆรอบคอบ สิบดาบเนี่ยอย่าไว้ใจใครเยอะ อย่าคิดว่าเขาเป็นคนดี อย่าคิดว่าเขาเก่ง เขาฉลาด เขาจะทำงานไม่พลาด เพราะว่าความหมายของไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงลูกน้องบริวารทำงานผิดพลาดก็ได้ หมายถึงความไม่รอบคอบของตัวคุณเองทำให้เกิดความผิดพลาดก็ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งหมายถึงการพลัดพรากสูญเสียก็ได้ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลอันเป็นที่รักหรือผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือหรือเปล่าอีกกรณีหนึ่งมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่าง จำเป็นต้องจบเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ สัญลักษณ์ของไพ่ใบแรกเป็นสิบดาบ มันอาจจะความหมายไม่ดีนะ การถูกทรยศ การถูกหักหลัง การถูกหลอกถูกโกง หรือความผิดพลาดอันเกิดจากความไม่รอบคอบ ไพ่ขึ้นมาเตือนแบบนี้ ขอให้คนวันศุกร์มีสติ ทำอะไรใจเย็นๆ ย้ำคิดย้ำทำนิดนึงก็แล้วกัน และที่สำคัญไม่ประมาทเด็ดขาด หลังจากนั้นสามถ้วย การเฉลิมฉลองเรื่องราวข่าวดี มีงานมงคล มันจะมีทั้งงานขาวดำและงานมงคลนะ สัปดาห์นี้คนวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย สุขทุกข์ สุขทุกข์เป็นของคู่กัน มีความสุข มีความทุกข์ มีเรื่องให้เฉลิมฉลอง มีเรื่องให้พลัดพรากสูญเสีย การงานบางคนจบจากงานที่เก่าแล้วอาจจะได้งานใหม่ที่ดีกว่า หรือบางครั้งในเรื่องของสิ่งที่รอคอย อาจจะสิ้นหวังไปก่อนหน้านี้ รู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรยังไง อาจจะอยู่ดีๆก็มีข่าวดีเข้ามาเสียอย่างนั้น เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยคือผู้หญิงกับสิงโต ผู้หญิงคนนี้ได้พิสูจน์แล้ว ฉันใจดีสู้เสือ ฉันไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น พร้อมพิสูจน์กำลังความสามารถ พร้อมพิสูจน์ศักยภาพ แล้วได้รับการยอมรับ แล้วได้รับความชื่นชม แต่กรณีเดียวที่ต้องระมัดระวัง นอกเหนือจากความรอบคอบแล้ว คนวันศุกร์อย่าหยิ่ง อย่าทะนงตนว่าเก่ง จำไว้นะ เมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหม สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เรื่องการเงิน มีเรื่องของโชคลาภ เลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายให้โชคให้ลาภ หรือโชคลาภที่มาจากสัตว์สี่เท้า มีโอกาสถูกหวย และช่วงนี้เรื่องเงินเรื่องทองอย่าไว้ใจใครมาก ถ้าจะให้ให้ไปเลย แต่ถ้าคิดจะให้ยืมนู่นนี่กู้หนี้ยืมสินระวังจะถูกหลอกถูกโกง การร่วมหุ้นลงทุนทำได้ แต่ดูเอกสารสัญญาให้รอบคอบ ความรักช่วงนี้ไม่รู้ว่าแฟนติดเพื่อนหรือว่าคุณติดเพื่อน เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของงานสังคมนะ บางทีเยอะเกิน โอ้โห ไม่มีเวลาให้กันออกงานอีกแล้ว ติดงานอีกแล้ว อะไรก็งานงานงานรวมไปถึงเรื่องของการปาร์ตี้สังสรรค์ ใครที่ทะเลาะกับแฟนไปก่อนหน้านี้ หรือมีประเด็นความขัดแย้งกลับมาปรับความเข้าใจกันซะ รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพ ระมัดระวังแฟนเจ็บหนักป่วยหนักช่วงนี้ ในกรณีคนโสดอาจจะได้เจอแฟนเจอคู่จากงานเลี้ยง หรืออาจจะเป็นเจอจากเพื่อนฝูงแนะนำติดต่อมาให้มีพ่อสื่อแม่สื่อ มันจะมีคนเก่าๆกลับมาด้วยนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยสัญลักษณ์ของการวนกลับมาวกกลับมาของคนเก่าๆ ก็ไม่แน่นะ แฟนเก่าที่เลิกกันไปอาจจะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดี หรือคนที่เสมือนตายจากกันอยู่ดีๆกลับมาคุยกลับมาทักหากันซะอย่างนั้น ก่อนหน้านี้คนวันศุกร์ไม่ว่างานจะมีปัญหาหรือมีเรื่องความขัดแย้งอะไรใดๆ เหมือนจะมีการหันหน้าเข้ามาคุยกัน ลูกน้องบริวารหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนบ้านต่างๆนะ หันหน้ามาคุยกัน เปิดอกคุยกัน เหมือนจะมีเรื่องของการปรับความเข้าใจเพื่อสามัคคีปองดอง ตอนนี้ดูแลสุขภาพร่างกาย หัวใจคือสิ่งสำคัญจุกเสียดแน่นหน้าอกหัวใจนะ กระดูกสันหลัง เพราะมันมีเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อ กระดูกสันหลังอักเสบ เอ็นหลังอักเสบ ต้องระมัดระวังให้ดี ขอพรพระแม่กาลี หรือขอพรพระแม่อุมาเทวีเสริมดวง ช่วงนี้อาจจะต้องงดเว้นสัตว์ใหญ่ แล้วแนะนำให้ทำบุญโลงศพ อุปกรณ์การแพทย์หรือโรงพยาบาลเป็นการเสริมดวง แล้วอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ ไม่ต้องวิตก ไม่ต้องกังวล ทุกอย่างมีดี มีร้าย ขอแค่ตั้งสติก็พอ เลขมงคลคือเลขสามและเลขแปด เลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลขศูนย์ รอบคอบ มีสติแล้วทุกอย่างจะดี พระแม่อุมาเทวี พระแม่กาลีจะช่วยประทานพรนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายให้โชคให้ลาภนะคะ